สวัสดีค่ะ แม่นุชค่ะ วันนี้จะพาลูกๆไปเดินเล่นชมใบไม้เปลี่ยนสีริมแม่น้ำค่ะ เป็นที่เดียวกันกับในคลิปอันที่2ค่ะ คราวที่แล้วไม่ได้เอาเป้อุ้มมาด้วยก็เลยไปไม่ได้ค่ะ แต่คราวนี้เดี๋ยวเอาอิจังใส่เป้อุ้มแล้วเดินกันไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ฮังโนชิค่ะ ไอ้จังตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ทำไมสิคะ
กดเลยครับ ก็เลย
緑だよ。
เจอทางลาดลงค่อนข้างชันเลยค่ะ ต้องค่อยๆเดินระวังระวังค่ะ
も撮りたい。ちょっとも撮りたい。
แจ้งใบไม้แดงสวยไหมคะ
うん。
ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดช่วงชมใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ใบไม้เริ่มร่วงตามพื้นเยอะแล้วค่ะ
ตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศสดชื่น วิวก็สวยค่ะ
冷たい。
川でお風呂するの。
うん。
冷たいよ。
เย็นไหมคะ
うん。
ยายจะเย็นเจี๊ยบไหม
เย็นเจี๊ยบ 触ってみて。
เย็นเจี๊ยบเหรอ
เดี๋ยวข้ามสะพานไปฝั่งโน้นก็จะมีร้านขายของทานเล่นนิดนึงค่ะ มีร้านไอติมด้วยค่ะ
走った。
มารับแม่เหรอคะ
もっと早すぎだって。
แม่แจ้งรอแม่ด้วยครับ แม่แจ้งหนูอยากกินอะไรครับ
ไอติม
ไอติมรสอะไรครับ
มะม่วง
มะม่วงอีกเหรอ
มะม่วง
ชอบเหรอเรื่องมะม่วง
ค่ะมะม่วงに食べさせたいから。
อ๋ออยากให้แม่กินด้วยเหรอครับโอ้ใจดีจังขอบคุณนะครับ อันนี้เหรอลูกรสมะม่วง
うん。
นี่ค่ะไอติมรสมะม่วง ในที่สุดแม่นุชก็จะได้กินแล้วค่ะ
แล้วก็กินค่ะ แล้วกินแล้วก็
เอาให้แม่กินเหรอคะให้แม่กินก่อนเหรอขอบคุณค่ะ
食べてみたから。これ何の味？
พิสตาชิโอ
ピーター小さいが。
เสียงน้ำฟังแล้วผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นสะพานตรงโน้นค่ะ มีตุ๊กตาไม้น่ารักน่ารักด้วยค่ะ
もっと高いところ。
อาจารย์เป็นสไลเดอร์ลูกแต่มันไม่ลื่นใช่ไหม
なんでこれ。
เจอกันอีกแล้วค่ะ มัสคอตประจำเมืองฮันโนชื่อมูมะค่ะ
อันนี้แม่นุชก็เดินขึ้นเนินอุ้มอิจังไปด้วย กินไอติมไปด้วยนะคะ
ในที่สุดก็พ้นเนินมาแล้วค่ะ
なんか、みど
มีนกเหรอครับโอ้พาแม่ไปดูอ่ะ
うん。見て見て見て。ここでここだよ。もういなくなっちゃったみたい。
あ、いた。
ねえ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 。
ต้นไม้เยอะอากาศบริสุทธิ์สดชื่นมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีคนมาทำบาร์บีคิวกันค่ะ
อาจารย์วิวสวยไหม
うん。
ใบไม้แดงสวยไหมลูก
うん。
มีคนมาทำบาร์บีคิวกันด้วย
何
ระวังหล่นนะ
แม่ครับ
แม่อยู่นี่ครับ แม่อยู่นี่ครับ
แม่ครับ
แม่อยู่นี่ครับ อาจารย์เขาเขียนว่าอะไรอ่านออกไหมครับ อิ รุ อันนี้อะไรครับ มะ
か、か、
อันนี้อะไรครับ
いち、
<laughs>
わ、
ว่าอ่านว่า
い、
อ่านรวมกันว่าอะไร
わ。
อิรุมะกาวะ
มีห้องสมุดสำหรับเด็กด้วยค่ะ
แม่ครับ
ฮะ ครับโอ้ใบไม้สวยจัง สีแดง สวยจังเลยลูก สีสดใช่
2
กลายเป็นกี่อันครับ
2
สอง <laughs>
こうやって切ると2個なっちゃうよ。
ใช่ครับ เจงสนุกไหมครับ
ครับ
ชอบใบไม้สีแดงไหมครับ
อืม ครับ
สวยไหม
เสียอันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ
สีน้ำตาล <laughs> ใช่ไหม
あれ？
อืม <laughs>
ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวเดินกลับไปที่รถไปหามื้อเที่ยงทานกันค่ะ
จ้าเดี๋ยวไปกินข้าวกลางวันกันครับ
なんで？
ถึงเวลากลางวันแล้วไงถึงเวลากินแล้วครับ หนูไม่หิวเหรอ
うん。
ไม่หิวเหรอลูก
うん。
ยังไม่หิวเหรอครับ
うん。アイスクリーム食べちゃったから。
อ๋อ
อิจังเมื่อกี้หลับในเป้อุ้มมาเยอะแล้วตอนนี้เลยตาแป๋วเลยค่ะ อิจังงอแงนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องผลัดกันอุ้มค่ะ ตอนนี้ก็ให้ป๊าป๊ากับนัดจังทานไปก่อนค่ะ ป๊าป๊าทานเสร็จแล้วเดี๋ยวพาอิจังไปเดินเล่นข้างนอกค่ะ
อาจารย์หนูกินอะไรอยู่ครับ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้คาโบนาร่าใช่ไหมครับ
ใช่คะ
อร่อยไหมครับ
อืมอะไรคะบ๊ายบาย
ไม่ไปทำไม bye bye ทำไม bye bye ถาม
บ๊ายบาย
เมนูไก่ร้านนี้เนื้อนุ่มมากๆค่ะ แนะนำว่าต้องลองค่ะ
กินอะไรหรอก อืม คำเล็กๆนะ อร่อยไหมครับ
อร่อยか
รสชาติเป็นยังไงครับ
食べてみて。
หวานหวานใช่ไหมหวานหวาน
ある？うん。食べてみて。あ。
อร่อยครับ ขอบคุณที่ป้อนแม่นะ
รสที่สอะไรครับ
อะไรนะครับ
รสอะไรครับรสเป็น
รสหวานหวานครับ
ครับ
อิ่มอร่อยสบายท้องกันแล้ว ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณที่เที่ยวไปด้วยกันกับครอบครัวของเรานะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่นุชกับลูกๆด้วยนะคะ
แต่พบกันไปก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย。